รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน นาซิ เลอมัก ชื่อของเมนูอาหารประจำชาติของชาวมาเลเซีย ที่กลายเป็นเมนูยอดนิยมทั้งในสิงคโปร์ อินโดนีเซีย บรูไน รวมไปถึงภาคใต้ของไทยเราด้วยเช่นกัน เสน่ห์ของนาซิ เลอมัก อยู่ที่การนำข้าวไปหุงกับกะทิ โดยใส่ใบเตย ขิง และตะไคร้ รับประทานพร้อมกับเครื่องเคียง 4 อย่าง ได้แก่ปลากระตักทอดกรอบ แตงกวาหั่น ไข่ต้มสุก และถั่วอบ ซึ่งถือว่าเป็นของที่มีติดบ้านของชาวมาเลเซียอยู่แล้ว เมนูนาซิ เลอมัก ถือเป็นอาหารที่ทำง่าย เพราะดัดแปลงให้กินกับกับข้าวได้หลากหลาย อร่อย ครบรส หรือถ้าจะไปซื้อรับประทานก็มักจะขายใส่ห่อใบตอง ห่อเป็นรูปทรงพีระมิด เพื่อสะดวกสำหรับการพกพา ทุกๆเช้าชาวมาเลเซีย มักจะแวะไปตลาดเพื่อซื้อนาซิ เลอมัก เพื่อรับประทานเป็นอาหารเช้าก่อนออกไปโรงเรียนหรือไปทำงานนั่นเอง